สวัสดีค่ะ อยู่กับเพจ Juicy Natural Life นะคะ เราก็มีเพจนี้มานานแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยมาทักทาย กันเลยนะคะ เป็นเพจที่เป็นรูปของเพจของ Natural Joy Vision นะคะ สถานที่ของเราอยู่ใน Natural Joy Vision นะคะ ซึ่งเป็นศูนย์ฟื้นฟูดวงตานะคะ ที่ Juicy Natural Life นะคะ เราทำ Cold Press Juice นะคะ เป็นน้ำคั้นผลไม้แบบสกัดเย็นนะคะ ซึ่งเราทำกันแบบกรรมวิธีเนี่ยสะอาดนะคะ แล้วก็มีขั้นตอนที่ละเอียดมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่กระบวนการล้างขวดนะคะ แล้วก็มีการนึ่งขวดด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยอยากจะพามาชมนะคะ กระบวนการทำที่ทำกันจริงๆเลย วันนี้วันเสาร์นะคะที่ 18 ใช่ไหม 18 กันยายนนะคะ เราก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ ชื่อน้องบีมอยู่ข้างใน วันนี้สูตรที่เขาทำนะคะ ก็จะมี Steamy and Green นะคะ เป็นสูตรที่เป็น เหมือนเป็นพระเอกของน้ำผักผลไม้ที่นี่เลยนะคะ เพราะว่าเราใช้ทั้งเมลอนนะคะ เมลอนญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็กีวีนะคะ มีส่วนผสมของฝรั่งแตงกวานะคะ แอปเปิลเขียวด้วยนะคะ มีถั่วลันเตา มีมะนาวนะคะ ซึ่งมีทั้งผักและผลไม้อยู่ในขวดเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ เด็กๆก็ทานง่ายมากๆเลย เดี๋ยว อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูนิดนึงนะคะ สีจะออกมาประมาณสีเขียวอย่างนี้นะคะ Steamy and Green นะคะ ตอนนี้เราทำเป็นไซส์ที่เล็กลง เพราะว่าจริงๆแล้วคนไทยนะคะก็ มาอุดหนุนกันเยอะนะคะ สมัยก่อนก็เป็นลูกค้าของเราที่คลินิกนะคะ เราใช้ขนาด 250 ml แต่ว่ามีชาวญี่ปุ่นบอกบางทีดื่มทีเดียวแล้วอิ่มไปนะคะ เราเลยลดไซส์มาเป็น 150 ml แต่ราคาเนี่ย เท่าเดิม แต่ว่าเราให้ไปเลย 300 ml นะคะ ก็คือ 2 ขวดเท่ากับ ปริมาณเท่ากับครั้งที่เคยขายมาก่อนนะคะ ก็สีเขียวอย่างนี้เลยนะคะ กินง่ายนะคะ แล้วก็ไม่อิ่มจนเกินไปนะคะ Steamy and Green รสชาติก็จะมีความเป็น เมลอนนะคะ กีวีนะคะ เมลอนแบบอย่างดีเลยนะคะ ก็การล้างเนี่ยก็ใช้กระบวนการล้างที่เราใช้น้ำหมักที่ทำเองนะคะ แล้วก็แช่เอาไว้หลายชั่วโมงเลย โดยเฉพาะแอปเปิลนะคะ แอปเปิลเขียวก็เป็นสูตรที่ทำให้รสชาติอันนี้มันอร่อยมากๆเลยนะคะ Steamy and Green นะคะ ก็ช่วยบำรุงสายตาด้วยนะคะ เป็นไอหมดแล้วนะคะ นี่จะเห็นได้ว่าจริงๆเรามีผักผลไม้เยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้ดีต่อ จอประสาทตาของเรานะคะ บรรเทาอาการปวดศีรษะไมเกรนด้วยนะคะ ลดความดันโลหิตสูงนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบ ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบเดินทางเดินหายใจด้วยนะคะ อันนี้เรามาดูสดๆเลยนะคะ มีอีกสูตรหนึ่งที่น้องเขากำลังทำอยู่นะคะ ชื่อ Summer Lover นะคะ Summer Lover เนี่ยมีตัวเด่นๆที่เขาเอามาใส่ก็คือสตรอเบอรี่นะคะ หรือบางทีเป็นแครนเบอรี่แล้วแต่วันนั้นว่าเขามีวัตถุดิบอะไรนะคะ แต่เห็นได้ว่าทั้งสตรอเบอรี่และแครนเบอรี่เนี่ยเป็นผลไม้นอกนะคะแครนเบอรี่เนี่ยดีกับคนที่มีกระเพาะปัสสาวะกระปิดกระปอยนะคะ มีส่วนผสมของสับปะรดด้วยนี้ช่วยพวกกลุ่มที่ ปัสสาวะอาหารเล็ดลาด <laughs> อันนี้พูดแบบไม่อายเลย เพราะว่าเป็นกันทั้งหมดนั่นแหละค่ะ ผู้หญิงผู้ชายนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มที่อายุ 35 ขึ้นไปนะคะ บางทีเราเคยได้ยินกันใช่ไหมว่าแบบ มีอะไรนิดหน่อยหัวเราะอ้าว <laughs> กระเพาะปัสสาวะ มีปัสสาวะเล็ดลาดอะไรอย่างเงี้ย กลุ่มนี้นะคะ ก็ ดื่มตัว Summer Lover เนี่ยดีมากๆ นอกจากนี้แน่นอนป้องกันสายตาด้วยนะคะ เรามีส่วนผสมของสตรอเบอรี่นะคะ สะระแหน่สับปะรดแอปเปิลแดงแอปเปิลเขียวเดี๋ยวเข้ามาดูเลยนะคะ ห้องนี้ก็เป็นห้องกระจกค่ะ เห็นไหมคะ ห้องกระจกนะคะ แล้วก็ no sugar นะคะ เราไม่ใส่ ทั้งน้ำตาลนะคะ นี่ป้ายของเราสวยงามนะคะ อยากจะแนะนำจริงๆเลยเพราะว่าเพจของเราเงียบมาก แต่ว่าจริงๆเรายังอยู่นะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูกันเลยค่ะ นี่ เป็นเครื่อง สกัดน้ำผักผลไม้นะคะ เป็นเครื่องที่แบบเป็นตัวท็อปที่คนที่เขาสอนเรื่องของการคั้นน้ำเนี่ยสอนเราเลยนะคะ เดี๋ยวแนะนำน้อง <laughs> น้องบีมนะคะ แต่งตัวเรียบร้อยอย่างนี้เลยนะคะ มีแมสครบ มีหมวกนะคะ แล้วก็เขาก็จะใส่ถุงมือด้วยเวลาเขาปอกผลไม้นะคะ ตอนนี้เนี่ย ไปอยู่ในกระบวนการที่เสร็จแล้วลงขวดแล้วนะคะ เรามาดูเดี๋ยวให้เขาอธิบายดีกว่าว่ามันอันนี้คือกากนะคะ เดี๋ยว ไม่เป็นไรเดี๋ยวบีมเข้ามาอีกค่ะ เดี๋ยวแอบโชว์นิดนึงว่าของเรานะคะ นี่ค่ะก็เป็นขนาด 150 ml นะคะ ราคาเนี่ยที่บอกไปแล้วว่าเราเบิ้ลให้เลยก็คือเอาไปเลย 2 ขวด ราคาเท่าเดิมก็คือ 180 บาท ถามว่าแพงไหมพูดจริงๆเลยนะคะ แพงหรือเปล่าเนี่ยดูเลยเดี๋ยววันหลังจะมาเจาะให้ลึกเลยว่าเราล้างผักผลไม้ยังไง ความสะอาดเรายังไง fresh มากๆเลยแล้วเดี๋ยวผู้คนนะคะ พอฝึกตาจบก็ดื่มน้ำผักผลไม้แบบสดคั้นสดเนี่ยหาได้ที่ไหนแล้ววัตถุดิบเราแบบมากมายเลยนะคะ มากกว่า 5-6 ชนิดขึ้นไปมีทั้งผักผลไม้แล้วเวลาเด็กๆ หรือผู้ใหญ่ที่ ที่ดื่มเนี่ยค่ะโดยเฉพาะเด็กเนี่ยที่ไม่ชอบกินผักผลไม้เนี่ยดื่มได้ทุกคนแล้วก็จะ happy เพราะว่ารสชาติไม่เหมือนที่ไหนรับประกันได้เลยว่าไม่เหมือนที่ไหน นี่โชว์ให้ดูว่าห้องนี้เราทำอย่างดีเรามีตู้เย็นอีกใบหนึ่งนะคะ แยกออกมาเพราะว่าเราต้องเก็บวัตถุดิบเนี่ยเยอะมากเลยในตู้เย็นอันนี้ด้วย แล้วก็ตู้เย็นข้างนอกเนี่ยแยกต่างหากเพื่อความสะอาดซิงค์น้ำนะคะในห้องนี้นะคะอันนี้แอบถ่ายได้ไหมรกนิดนึงไหมคะเรามีซิงค์ตรงนี้เดี๋ยวน้องเขาถ่ายแผ่นวิดีโอมา มี2หลุมนะคะเราตั้งใจเลยยังไงต้องมี2หลุมแล้วมันอยู่คนละที่กับ ซิงค์อีกอันหนึ่งซึ่งอยู่ข้างนอกนะคะซิงค์อันนี้เรายังไงคะเราไม่มีการล้าง อะไรที่ไม่เกี่ยวกับผักผลไม้เลย ไม่มีแทบจะเรื่องของ เขาเรียกอะไรอะซันไลต์หรือว่า น้ำยาล้างจานเนี่ยแทบจะไม่ให้โดนนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราเป็น จะต้องกินอาหารการกินเข้าไปในปากของเรานั้นเวลาล้างถ้ามันคราบพวกนี้ยังไม่หมดเนี่ยเราถือว่าอันตรายนั้นเรา ตรงเนี้ยเฉพาะล้างผักผลไม้แล้วก็น้ำหมักผักผลไม้ที่เราต้องล้างและแช่แอปเปิลเดี๋ยวถามตรงๆกี่ชั่วโมง1หรือ2 2-3 ชั่วโมงไหมแอปเปิลเนาะหันไปหาน้องบีม ล้างแอปเปิลกี่ชั่วโมงคะ
ก็
เดี๋ยวไป
ล้างแอปเปิลล้างผักผลไม้นะแอปเปิลก็จะอยู่ที่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเลยค่ะ
ถือหน่อยนะคะ
เราจะแช่ไว้นะคะแช่น้ำยาล้างนะคะ แล้วก็แช่ไว้ 2-3 ชั่วโมงหลังจากนั้นเราก็จะมาขัด ผิว
ด้วยใช่ไหมขัดด้วยอะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ
อันนี้ไหมถือไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ขัดจานนะคะขัดเปลือกแอปเปิ้ลเลย
เราจะขัด <laughs> อันนี้เราไว้ขัดเปลือกแอปเปิลโดยเฉพาะเลยค่ะจะไม่มีสิ่งสกปรกใดๆเลย ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวบีมพูดต่ออีกนิดนึง Summer Lover เนี่ยเมื่อกี้พูดไปแล้วมีอะไรบ้างคะ
Summer Lover นะคะหลักๆก็จะมีแอปเปิลแดงนะคะแครอทนะคะใบสะระแหน่เป็นต้นนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวหวานค่ะอร่อยแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวมาดูนี้นะคะ อันนี้ค่ะ สวยงามนะอันนี้เราเป็นเขาเรียกว่าเป็นกากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กากเนี่ยบางทีแบบเฮ้ยเสียดายจังเลยอ่ะกาก ถ้ามีใครอยากได้เราก็ยินดีให้นะคะจริงๆแล้วมีร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยชอบเอาไปทำแฮมเบอร์เกอร์นะคะเขาเอาไปผสมได้แต่ว่าเราไม่ต้องเสียดายค่ะว่าโอ้โหกากอันนี้มีประโยชน์เดี๋ยวไปย่อยระบบขับถ่ายเราดีเนี่ยจริงๆแล้วกากเนี่ยค่ะมันมีกากแบบเขาเรียกว่าละลายในน้ำนะคะ กับอันที่มันไม่ละลายมันก็ยังมีอยู่ฉะนั้นตรงนี้ค่ะ เรายังมีดูมันเป็นสกัดเย็นคั้นเย็นอะแต่มันก็ยังมีกากนะ อันนี้บอกให้รู้เลย ไม่ใช่ว่ามันหายไปหมดเลย แล้วกระบวนการทำอย่างนี้ค่ะ มัน fresh นะคะ แล้วความร้อนเนี่ยมันเราปั่นแบบว่า slow juicer ต้องเข้าใจตรงนี้นิดนึงแบบปั่นแรงแบบแบบเป็นสมูทตี้อย่างเงี้ยมันก็กินอร่อย แต่ไม่ว่ากันบางทีเราก็อยากกินสมูทตี้ใช่ไหมคะ อันนี้เราก็กินแบบคั้นสดแบบ slow juicer มันค่อยๆคั้นนั้น มันไม่สูญเสียนะคะ พลังงานจากการปั่นออกไปแล้วก็เย็นด้วยนะคะ เห็นได้ว่าแอปเปิลเราก็แช่เย็นนี้ออกมา แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่บอกว่าเวลาดื่มแล้วมันเย็นเจี๊ยบเนี่ยเราพักไว้สักพักหนึ่งก่อนก็ได้ <laughs> สัก ครึ่งชั่วโมงเงี้ยให้มัน cool down นิดนึงแล้วก็ดื่มนะคะ อันนี้เป็นยังไงบ้างคะ เราได้รู้กรรมวิธีของการทำน้ำผักผลไม้ที่ Juicy Natural Life นะคะ ก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาเจาะลึกกันทุกๆ ครั้งที่ทำเลยดีไหมคะ แทบจะแบบว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมได้รู้เลยว่าเราตั้งใจทำกันแค่ไหนค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ